สวัสดีค่ะ ดิฉัน Patchara Kongsukjira กรรมการผู้จัดการบริษัท แฟบริค ซิตี้ ทำธุรกิจเกี่ยวกับงานผ้าม่าน มูลี่ ม่านม้วน วอลเปเปอร์ งานเบาะ ดิฉันอยู่ในธุรกิจนี้มากว่า 12 ปี ด้วยความเชื่อมั่นว่าการทำธุรกิจควรจะทำด้วยความซื่อสัตย์และรักษาคำพูดที่เราได้มอบให้กับลูกค้า ซึ่งจะส่งผลให้เราเองได้รับความเชื่อมั่นเชื่อใจจากลูกค้าในการทำธุรกิจของเรา การที่ดิฉันได้อยู่ในธุรกิจงานผ้าม่านถึง 12 ปี เนื่องจากเห็นโอกาสของการเติบโตในธุรกิจนี้ในจังหวัดภูเก็ต และอันที่สองคือสิ่งที่ทำให้ดิฉันรู้สึกมีความสุขในการที่ได้ส่งมอบความสวยงามให้กับลูกค้า นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าความสำเร็จของการทำงาน เนื่องจากดิฉันไม่ใช่คนภูเก็ตโดยกำเนิด ดิฉันอยากที่จะขอบคุณแผ่นดินนี้ที่มอบโอกาสให้ดิฉันได้มีพื้นที่ในการเข้ามาประกอบธุรกิจ ดังนั้นสิ่งที่ดิฉันอยากตอบแทนสังคมคือตลอดเวลา 7 ปีที่ผ่านมา ดิฉันได้เข้าไปเป็นจิตอาสาในเรือนจำจังหวัดภูเก็ตค่ะ โดยการใช้วัสดุจากบริษัท แฟบริค ซิตี้ ในการเข้าไปสอนงานอาชีพให้กับผู้ต้องขัง หรือให้กำลังใจ หรือในการที่จะหาวิทยากรในการเข้าไปสอนอาชีพต่างๆให้กับผู้ต้องขัง เพื่อที่เวลาที่น้องๆเหล่านี้ออกมาจากเรือนจำจะได้มีอาชีพติดตัวเขาออกมาค่ะ สิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้คือในปี 2020 ที่ธุรกิจทุกที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิด ดิฉันเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากลูกค้า 85% คือโรงแรม เมื่อโรงแรมทุกที่ถูกปิดนั่นหมายถึงรายได้ดิฉันแทบจะเป็นศูนย์เลยค่ะ แต่สิ่งที่ดิฉันอยากขอบคุณคือเพื่อนๆ ขอบคุณ BNI ขอบคุณ Connection จากเพื่อนค่ะ ที่ทำให้ดิฉันได้รับการแนะนำงานอย่างต่อเนื่อง และทำให้ปี 2020 ดิฉันสามารถผ่านมาได้อย่างสวยงาม สิ่งที่ดิฉันอยากที่จะฝากเพื่อนๆ SME ทุกท่านนะคะ จากสถานการณ์ที่ผ่านมาสิ่งที่ดิฉันเรียนรู้คือการมองหาโอกาส ช่องทางในการจำหน่ายสินค้าให้ไปถึงมือลูกค้ารูปแบบใหม่ ที่ไม่ปิดกั้นตัวเองเหมือนที่ผ่านมา ดังนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่เราในฐานะ SME จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันอยากที่จะขอบคุณ BNI Thailand ขอบคุณคุณกลกิจเถลิงนวชาติ ที่ได้นำสิ่งดีๆเข้ามาในประเทศไทย และ BNI ทำให้ดิฉันได้เปิดมุมมองและโลกทัศน์ใหม่ๆ ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆอย่างมากมาย และทันท่วงทีทันสถานการณ์ตลอดเวลา และขอบคุณ BNI Altogether จังหวัดภูเก็ตค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยมองหาโอกาสทางธุรกิจให้แก่กันและกัน BNI มากกว่าธุรกิจคือมิตรภาพค่ะ